สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็นั่งเบิ่งลูกพญาครับ ซูเปอร์เอ็กซ์ SK75 นะครับ โกยดินลงสาครับ กับอากาศร้อนๆ ครับ บรรยากาศ โอ้ย แดดคักครับพี่น้อง 41 องศาครับ ดูแลเบิ่งแยงร่างกาย สุขภาพร่างกายกันนะครับพี่น้องผม เหมือนเดิมครับ สุริยา ผู้ควบคุมหลังคอนโทรล งานรายวันเหมือนเดิมครับผม ของหมู่บ้าน ขุดออกแล้วเอามาใส่อีกคือเก่าครับ ขุดออกไปพอได้ปูเหยียบรถไปแต่งคันกำแพงนะครับ คันกั้นดินกำแพง พอเอาไปสุดแล้วเฮาก็ดินที่เหลือก็เอากลับมาไว้คือเก่าครับ หลบไปหลบมาอยู่นี่แหละครับพี่น้องผม ฮ้อนจนบ่อยากลงรถพุ้นนะครับ เป็นคือกันบ่ครับพี่น้อง ทางพุ้น ความฮ้อนว่าซั่นแล่นขึ้นแล่นขึ้น เอาบ่อยู่เลย ตัวนี้เฮารถดำถอยมาไว้แล้วครับ ถอยมาไว้ก็บ่ได้ใช้รถไถครับพี่น้อง เฮาก็เอาแมคโครมาโกยเอา นั่น จักหาหม่องมันแก่นบ่ ว่าจะถอยลงไอ้พื้นเดิมเนี่ยก็สุดวับสุดวับโลด อากาศฮ้อนคักครับพี่น้อง อยู่กลางเดิ่น ตอนนี้นั่งอยู่หน้ารถครับ กลางทุ่ง มันทุ่งกุลาโลด อดสาสู้เด้อครับพี่น้อง ฮ้อนหลายก็ได้ หลายคนเห็นจ่มอยู่ในเฟซบุ๊กส่วนตัว ไปแล้วครับ สุริยาเฮา รับบทเก่าอย่างเดียวซั่นพี่ คนก็น้อยๆ เหมาะกับรถอีหลีครับพุ้นน่ะ เห็นแต่หัวคอก็รออยู่พุ้น โอ้ ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง